สวัสดีครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศยามเย็นๆครับ วันนี้ฝนตกนะครับ เป็นที่รู้กันนะครับ เราได้ทำสัญญา MOU กับเทวดาไว้นะครับ ถ้าวันไหนฝนตกช่วงเย็นๆ เราจะออกมาปลูกต้นไม้ครับ <laughs> พูดขำๆไปนะเพื่อนครับ ก็ช่วงกลางวันทำการนะครับ ขุดคลองไส้ไก่น้อยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ดินสไลด์ลงไปนะครับ มันมีความแตกต่างนะครับ ฝั่งที่ไม่ได้ปลูก ตะไคร้นะครับ เห็นไหมครับ ดินสไลด์ลงไปนะครับ ฝั่งที่ปลูกตะไคร้ เกิดความเสียหายน้อยนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่จะช่วยได้จริงๆก็คือเนี่ยเจ้าคลองนี่แหละครับ น้ำมันก็จะซึมอยู่ในคลองนะครับทำให้ดินข้างล่างแน่นนะครับ ไม่ไหลลงสระเราป้องกันสระพังนะครับ น้ำก็เริ่มเขียวขึ้นนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกวันนี้3ชนิดนะครับ ยางนานะครับมะค่าโมงแล้วก็ พยุงนะครับ ปลูกสลับสลับกันไปนะครับ ระยะห่างก็ น่าจะใกล้เคียงเมตรหนึ่งนะครับ สรุปแล้วแต่ละชนิดก็ห่างกันประมาณ3เมตรนะครับ ในอนาคตก็จะเหลือ อาจจะเหลือชนิดเดียวก็ได้ครับ <laughs> คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ